หน่วยงานด้วยกัน
จริงๆคนแรกที่ผมติดต่อคือพลตำรวจตรีคำรณวิทย์
โดยเฉพาะตำรวจ
ธูปกระจ่าง
รักษาการผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
วันนั้นท่านบอกท่านป่วย
ครับ
ท่านก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมจะบอกหัวหน้าสำนักงานไปก็แล้วกัน
ครับ
ให้รอหน่อยให้เพื่อดูคดีนี้เป็นพิเศษ
อืม อืม
คือดูเพื่อตรวจสอบว่าตกลงเรื่องจริงมันคืออะไรยังไงบ้าง
ครับ
นะฮะปรากฏว่าวันนั้นทางสำนักงานท่านพลตำรวจตรีคำรณวิทย์เนี่ย
ครับ
กลับละประมาณสัก 4-5 โมงเย็น
อืม
ก็เลยไม่มีใครอยู่เพราะเจ้านายป่วย
ครับ
ก็เจอแต่นายเวรบอกว่าอ้าวจะเอายังไงสำหรับคดีนี้ก็บอกก็เอาก็ว่ากันไปตามกฎหมายซึ่งในเมื่อเขาบอกว่าผิดตัว
คือนายเวรเป็นคนบอก
ใช่ครับเมื่อผิดตัวผมก็คุยกับนายเวรของท่านคำรณวิทย์นะฮะแต่ว่าหลังจากนั้นในวันต่อมาท่านคำรณวิทย์ก็เลยคุยกับผมแล้วก็บอกว่า
นะฮะครับ อืม ครับ
ในวันรุ่งขึ้นผมจะแถลงข่าว
อืม
เรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ครับ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่เขายอมรับมาตลอดว่าเขาคืออเนก
อืม
คือแสดงว่าท่านพลตำรวจตรีคำรณวิทย์ไม่ถอยละ
ครับ
ลองดูว่าคำพูดที่ท่านไม่ถอยนั้นพูดอะไรยังไงบ้างเชิญครับ
เรื่องการจับฝาแฝดติดตัวไปแล้วนั้น วันนี้พลตำรวจตรีคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งจะมีการแถลงข่าวในกรณีนี้เรามาติดตามกันครับ
วันนี้นะผมนำเรียนนี้ว่า สิ่งที่ต้องออกมาแถลงข่าววันนี้นั้นเนี่ย นะฮะ ผมไม่ได้ออกมาตอบโต้หรือว่า จะเป็นการมาแก้ตัวในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจใดๆทั้งสิ้น นะครับแต่ผมออกมายืนยันนะในฐานะที่ผมเป็นผู้บัญชาของตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ผมยืนยันว่าในคดีที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ย ผมขอชมเชยผู้บังคับบัญชาผมทุกคน นะครับที่ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนอย่างตรงไปตรงมา นายอเนกนะครับในที่จับกุมยืนยันนะครับว่าเขาคือ นายอเนกนะครับอันนี้บันทึกจับกุมมีชัดเจน นะครับว่าตัวเขานั้นเนี่ย ชื่อนายอเนกนะครับลงชื่อนักเรียน นะครับ ลงชื่อว่าในวันนั้นคือนายอเนกบุญวงศ์ นะฮะอันนี้ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองพนักงานสอบสวนสพนประตูน้ำจุฬาก็สอบปากคำผู้ต้องหาตามหมายจับนะเพื่อส่งฟ้องศาลตามขั้นตอนของกฎหมาย เขาก็ให้การอีกว่าเขาชื่อนายอเนกบุญวงศ์ นะฮะแล้วก็ลงชื่อในคำให้การเขาให้การปฏิเสธว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์แต่เขาไม่ได้เป็นคนทำแล้วก็ลงชื่อไว้ในบันทึกจับกุมในวันนั้นว่าเขาคือนายอเนกบุญวงศ์ นะครับเพราะฉะนั้นขั้นตอนต่างๆที่ผมนำเรียนนั้นเนี่ย จะเห็นว่าตำรวจเราเนี่ยทำตามขั้นตอนการสอบสวนอย่างสมบูรณ์ ทุกอย่างศาลชั้นต้นก็ตัดสิน นะตัดสินไปแล้วว่าเขาผิดจริง นะฮะลงโทษจำคุก44 ปี แล้วนายอเนกนะครับไม่ต้องกลัว นะฮะหรือนายอานนท์ไม่ต้องกลัวว่า
ครับนี่นะครับทางพลตำรวจตรีคำนวณวิทย์ ธูปกระจ่างรักษาการผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งยืนยันมาตลอดนะครับว่าตำรวจทำตามขั้นตอนทุกอย่าง
ครับ ครับ
ก็ไม่แน่ใจว่าขั้นตอนทั้งหมดเป็นยังไงบ้างแต่ว่าทำไมจึงผิดตัวได้ คำตอบตรงนี้ยังไม่เป็นที่กระจ่างชัดนะครับ
ครับ
ก็รอเหตุการณ์ครับอีกไม่กี่ชั่วโมงก็เชื่อว่าน่าจะมีความกระจ่างขึ้นมาครับประมาณสัก4 โมงเย็นนะครับ
ครับแต่หลังจากที่รักษาการผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งออกมาแถลงเรื่องราวเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับนายอเนกและก็นายอานนท์นะครับในขณะเดียวกันนะครับก็บอกว่าจะมีการแจ้งความเอาผิดนะฮะในข้อหาเรียกว่าหมิ่นประมาทพนักงานสอบสวนที่บอกว่า
ครับ
ตำรวจเนี่ยเรียกรับเงิน 500,000 นะครับวันรุ่งขึ้นครับคุณพิชาและท่านผู้ชมฮะ
ครับ
ทางคุณบุญเกิดพร้อมกับคุณอเนกก็นะไปร้องขอความช่วยเหลือจากผู้ตรวจการแผ่นดินฮะ
ครับ
ในขณะเดียวกันนะครับทางกรมคุ้มครองสิทธิกระทรวงยุติธรรมก็มีการส่งทนายเข้าร่วมด้วย
ครับ
นะฮะคุณเกษมกันธมณี นะครับคุณเกษมกันธมณีก็ตอนนี้ต้องบอกว่ารับหน้าที่อย่างเต็มรูปแบบแล้วนะครับ
ครับ
นะ ไปติดตามรายละเอียด ทางคุณเกษมด้วยนะครับว่าทางทนายความจากกรมคุ้มครองสิทธิ์เนี่ยจะว่าอย่างไรครับ
เชิญครับ
ระหว่างกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพร่วมกับสำนักงานตรวจการแผ่นดินที่เกิดขึ้นได้ข้อสรุปว่าทางผู้ร้องทุกข์สองแม่ลูกจะดำเนินการสู้คดีต่อไปถึงศาลฎีกาโดยมีนายเกษมกันทมณีทนายความประจำกองทุนยุติธรรมได้ยื่นมือเข้ามามีบทบาทเป็นทนายในการต่อสู้คดีซึ่งเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าโอกาสที่ทางศาลฎีกาจะรับพิจารณาในคดีนี้มีมากแค่ไหนทางทนายเกษมได้ตอบกับทีมข่าวว่า
ในประเด็นข้อกฎหมายนี่รับครับ รับแน่นอนแต่ผู้เขียนเนี่ยจะต้องชี้เห็นว่ามันมีข้อกฎหมายเรื่องอะไรบ้างที่ยังถกเถียงกันอยู่ ข้อกฎหมายในเรื่องนี้ผมก็มั่นใจก็เกี่ยวกับเรื่องจับผิดตัวไง นะครับแม้ว่าจะเป็นการยอมรับในบันทึกการจับกุมว่าเซ็นชื่อในอเนกวงอะไรก็ตามเนี่ยก็เป็นประเด็นที่จำเลยมีสิทธิ์ที่จะให้การต่อสู้คดีได้
ครับเรื่องการต่อสู้คดีครับเป็นหน้าที่ของคุณเกษมนะครับ
ครับ อืม
ต่อไปเราทีมข่าวของเราครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาพยายามที่จะไปตามติดตามและเกาะติดมาตลอดนะฮะเรื่องของเรื่องนี้ว่าฝาแฝดความจริงแล้วจะปรากฏเป็นอย่างไรนะครับ
ครับ ครับ
ก็มีคุณอิทธิพลเอี่ยมเชยครับไปตามว่าคุณอเนกเนี่ยครับไปเยี่ยม
ครับ
นายอนนท์ผู้น้องเนี่ยเยี่ยมไม่ได้
ครับ
บรรยากาศในการเยี่ยมอย่างไรลองไปติดตาม รายงานพิเศษชิ้นนี้ดูครับ
ก็พิจารณาแล้วท่านก็ให้ความเห็นว่า ในคำร้องที่เรายื่นไปสองฉบับ ฉบับที่หนึ่งได้แก่คำร้องที่นายอานนท์ที่ถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำเนี่ย เป็นเรื่องที่สมควรที่จะนำมายื่นใน ระหว่างในพร้อมกับฎีกา หมายถึงว่าไม่ควรจะมายื่นตอนนี้เดี่ยวๆเพราะเนื่องจากว่าถ้ายื่นวันนี้แล้วศาลรับไว้ศาลก็ไม่ได้ขัดข้องอะไรจะดำเนินการไต่สวนให้นะครับแต่ว่าหลังจากนี้แล้วท่านก็ต้องส่งคำร้องพร้อมด้วยคำให้การวันนี้ พยานหลักฐานต่างๆขึ้นไปศาลฎีกาเพื่อให้ศาลฎีกาสั่งเพราะท่านไม่มีอำนาจที่จะสั่งในเรื่องนี้เนื่องจากสำนวนอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลฎีกา นะครับขณะเดียวกันท่านมองว่าถ้าจะทำงานในคราวเดียวก็ควรที่จะ ยื่นมาพร้อมกับฎีกาซึ่งฎีกาเรามีกำหนดเวลาตามกฎหมายที่ต้องยื่นอีก10 วันข้างหน้านะครับก็ให้เอาคำร้องที่ยื่นวันนี้ เตรียมมาใหม่มายื่นพร้อมกับฎีกาใน10 วันข้างหน้าแล้วท่านก็จะส่งขึ้นไปศาลฎีกาให้ท่านสั่งไปในคราวเดียวเลยว่ารับฎีกาแล้วก็ไอ้เรื่องนายอานนท์นายอเนกปิดตัวเนี่ยก็ให้ศาลฎีกาเป็นคนสั่งว่าจะทำยังไง ครับนี่คือขอสรุปอย่างนี้นะครับ
ทำไมเราต้องส่งไปชั้นฎีกาหรือว่ามันผ่านการอุทธรณ์ของศาลอุทธรณ์ไปแล้ว
คือเนื่องจากว่าตอนนี้คดีมันอยู่ระหว่างฎีกาเขาเรียกระหว่างฎีกา มันเลยอำนาจการพิจารณาพิพากษาของผู้พิพากษาศาลชั้นต้น นะครับจึงจำเป็นจะต้องส่งไปให้ศาลฎีกาเป็นคนสั่งนะครับ
แล้วข้อมูลหลักฐานที่เราจะนำไปอ้างอิงกับศาลฎีกานี้มันมีอะไรบ้าง
ก็วันนี้ที่เตรียมมาก็เกี่ยวกับเรื่องคำขอมีบัตรประชาชนบัตรประชาชนของทั้งสองท่านนะครับคือจำเลยแล้วก็คนที่อยู่ในเรือนจำนะครับก็พออยู่ในเรื่องของหลักฐานนะครับแต่ถ้าจะเอาเพิ่มเติมเมื่อกี้ผมก็แถลงศาลไปว่ามีการพิมพ์ลายนิ้วมือใหม่มีข้อมูลฐานทะเบียนราษฎร์ฉบับใหม่ ท่านก็บอกไม่ขัดข้องไปเอามาศาลก็จะรับฟังจะรออยู่เพียงแต่ว่ามันจะทำงานเป็นสองขยักท่านให้ความเห็นไว้อย่างนั้นถ้าจะทำงานคราวเดียว ก็ให้นำมายื่นคราวเดียวในพร้อมกับฎีกาแล้วท่านจะส่งไปให้ศาลฎีกาเป็นคนสั่ง
อย่างวันนี้ในส่วนคำร้องที่ได้แนบรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของสำเนาบัตรประชาชนของแต่ละคนศาลท่านรับฟังไหม
นะครับ ก็รับฟังท่านก็รับฟังดูรับฟังครับเพียงแต่ว่าท่านอยากจะให้ทำงานในคราวเดียวเท่านั้นเองนะครับ ครับ
ก็แสดงว่าอีก10 วันข้างหน้าเราต้องมายื่นอีกที
ใช่ครับนำฎีกามายื่นซึ่งผมก็จะได้ เร่งรัดทำฎีกาให้เสร็จนะครับ
ระหว่างนี้เราต้องทำอะไรบ้างคะขณะที่รอ
บ่ายนี้ทางกรมคุ้มครองสิทธิ์นี่นะครับท่านผู้อำนวยการยืนข้างผมเนี่ยก็จะนำหลักประกันของกองทุนยุติธรรมนะครับมายื่นประกันตัวให้กับนายอานนท์ ที่อยู่ในเรือนจำนะครับบ่ายนี้จะยื่นนะครับ
กับทนายเกษมกันธรรมนีฮะเป็นทนายความจากกรมคุ้มครองสิทธิกระทรวงยุติธรรมพูดเมื่อสักครู่นี้อาจจะมีปัญหาเรื่องของระบบนิดนึงครับท่านผู้ชมเมื่อสักครู่เราบอกว่าจะไปชมบรรยากาศเรื่องของคุณบุญเกิดกับคุณอเนกนี่จะไปเยี่ยมน้องชายที่
ครับ
เรือนจำธัญบุรีนะครับก็เลยเกิดปัญหาแต่ว่าเราก็เลยเอาเทปที่สัมภาษณ์เมื่อเช้านะฮะทางทนายเกษมบอกว่าขั้นตอนต่างๆในการที่จะยื่นคำร้องไปที่ศาลแบ่งเป็น2กรณีด้วยกันนะครับในขณะเดียวกันก็คือยื่นไปพร้อมๆกันขอยื่นประกันตัวชั่วคราวนะครับนี่คือกรณีหนึ่งนะครับอีกกรณีหนึ่งคือขอให้ศาลมีคำสั่งในเรื่องของการพิจารณาคดีใหม่นะฮะ เอาเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นแต่ว่าปัญหาที่นะอาจจะเป็นข้อเท็จจริงที่ท่านผู้ชมบอกว่าเอ๊ะแล้วความผิดพลาดนี่มันเกิดที่ไหนตรงนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยเฉพาะผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทจรัมพรสุรมณีนะครับก็ต้อง มีการในเรื่องของการสืบสวนสอบสวนต่อไปนะครับแต่ว่าในส่วนของความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นคดีระหว่างอเนกกับอานนท์เนี่ยน่าสนใจนะครับสิ่งหนึ่งที่ปรากฏเห็นชัดก็คือเรื่องของบัตรประชาชนครับคุณพิชานะครับวันก่อนนี้คุณอังกูลตะวันวงศ์นะครับท่านผู้ชมฮะไปนะครับพาทั้งคุณอเนกทั้งคุณบุญเกิดเนี่ยไปที่ว่าการอำเภอนี่แหละเพื่อที่จะไปตรวจพิสูจน์ลายนิ้วมือแต่ปรากฏว่าไม่สามารถที่จะตรวจสอบได้ถ้าไม่เช่นนั้นก็เลยทำบัตรประชาชนแล้วกันปรากฏว่าคุณอเนกเนี่ยถ้าไปปิ้ง
ครับ
เป็นคุณอเนกนะฮะเรียกว่าตัวจริงนะครับไปติดตามรายงานพิเศษกับคุณอังกูลตะวันวงศ์นะครับ ครับนี่เป็นรายงานพิเศษที่คุณอังกูลตะวันวงศ์นะฮะ ครับ
ครับฮะครับงั้นไม่เป็นไรคุณสุชาติครับเดี๋ยวถ้าเกิดไงก็โรงพักระวังภัยวันนี้หมดเวลาพอดีครับวันพรุ่งนี้จะมาสรุปอีกทีนะครับผมปรีชาสะสอนแล้วก็สุชาติมั่นละคงลาท่านผู้ชมไปเลยนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ